โรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง เป็นโรงเรียนขนาดกลางประจำตำบลวังขอนขว้าง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่ตั้ง ห้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลวังขอนขว้าง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยมีนางทองขันพันทรัพย์ ซึ่งดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในขณะนั้น ได้มอบที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ เป็นสถานที่สร้างโรงเรียน ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงเรียนณปัจจุบัน โรงเรียนวังขอนขว้าง มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดองค์กรโครงสร้างครบวงจร ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีการบริหารจัดการในการพัฒนาสถานศึกษาที่ดี และมีประสิทธิภาพทั้งสี่ด้าน ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคลากร และด้านบริหารทั่วไป มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ให้มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงาม เพื่อบรรลุเป้าหมายการศึกษา ปัจจุบัน มีนางสาวผกาวันเอกวัฒน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง คน โรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและศักยภาพในทุกๆด้าน โรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง จัดหลักสูตรการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีแบ่งตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะ สุขศึกษา พละศึกษา การงานอาชีพ โรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง ได้จัดแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ การเรียนดี รู้หน้าที่ สามัคคี มีวินัย โรงเรียนบ้านวังขอนขว้าง สวัสดีค่ะ